เช้าอันสดใสนะครับ วันนี้วันหยุด คุณแอนจะไปเที่ยวกาญจนบุรีครับ เขาอยากไปอะไร The Village Farmer Farm อะไรนี่แหละ ถึงขั้นไปค้างคืนเลยนะ เออ แล้วพรุ่งนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบ ตอนแรกนัดกันว่าจะออกจากบ้านตอนหกโมงครึ่ง เจ็ดโมงเช้าก็ช้าไปนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้รีบมาก เดี๋ยวเราให้ดูคุณแอน ตอนนี้เขากำลังจะออกจากบ้านแล้ว ปิดบ้านอยู่ คิดว่าคงจะไป The Attic ก่อน มันจะเป็นคาเฟ่นะ ถ้ามีวัวจะแวะ แล้วหลังจากนั้นเราไปน้ำตกเอราวัณ แล้วก็ค่อยเข้าที่พัก แล้วค่อยไป The Village ตอนเย็น The Village ที่เขามีก็จะเป็นดนตรีสด ก็ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ระยะทางจากที่บ้านไปก็ใช้เวลาประมาณ อ่า ถ้าไปถึงตัวการเลยชั่วโมงครึ่ง ถ้าไปถึงเอราวัณก็ตีไปสักประมาณเกือบสามชั่วโมง ถ้าออกจากนี่ไปก็ไปถึงประมาณสิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง อยู่ตัวเอราวัณถึงสักประมาณบ่ายสองแล้วเราก็ค่อยเข้าที่พัก อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราคุณแอนออกจากบ้านกัน ออกแล้วจะออกจากบ้านแล้ว เขาก็จะต้องทำการปล่อยหมาก่อน ไม่งั้นหมาไม่มีที่วิ่งเล่น นี่เห็นไหมปล่อยหมาแล้วสองตัววิ่ง นี่ชื่อลักกี้กับมันนี่นะครับ หมาบ้านนี้สองตัว แล้วก็เดินวนไปวนมา แปดโมงเก้าโมงก่อนแล้วก็ยังไม่ได้ไป บ๊ายบายหมาจุ๊บจุ๊บไปกันนะแกไม่ต้องสนนะนี่ออกจากบ้าน ดูแต่งตัวแต่งตัวหนาวไหมเนี่ยเราเข้ามาเราค่อยเจอกันนะครับ เดี๋ยวขับรถก่อนแล้วเจอกันที่กาญจนบุรีนะครับผม
Let's go
เออ
อุ้ยถ่ายวิดีโอด้วย โดนบ่นโดนบ่น
ถึงที่แรกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ไหนนะ
ที่อาร์ติสค่ะ
The Attic นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างใน
แต่ว่ารถเยอะมากเลยอ่ะ
มันวันหยุดยาวเนี่ยรถ
แต่ดูคนไม่ค่อยมีนะ
แล้วก็เป็นทุ่งหญ้าสวรรค์นา
ต้องยากตอน
จริงๆมันมีวัวมีควายแต่วันนี้มันเขาไม่ได้ปล่อยลงทุ่ง นี่นะครับ เตรียมลงรถ เอาของลงไป
เอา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 ขาตั้งกล้องอะ
อ่าโอเคเจอกันด้านในร้านนะครับผม
ครับ เราแยกโต๊ะไหม
แยกดิต้องแยก เป็น The Attic ก็จะเป็นวิวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีที่นั่งเป็นโซน เดี๋ยวก็กินนี่เสร็จแล้วเราก็จะไปน้ำตกเอราวัณกัน
ใช่ค่ะเรามีแค่ที่
นี่มี มีไก่หนึ่งตัวสองตัว
มีไก่สองตัวไก่
เออ
ไก่เป็นไก่
นี่ The Attic นะครับ
ไก่แจ้
นี่ก็ถึงประเทศเอราวัณเรียบร้อยนะครับใช้
ประชากรหกสิบล้านคน
อยู่ที่นี่ประมาณยี่สิบล้านคนได้
มาอยู่ที่ เอราวัณนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขึ้นไปดู ไม่รู้จะขึ้นได้ไปกี่ชั้นว่ะ
ต้องเจ็ดชั้นดิ เจ็ดชั้น เราต้องขึ้นไปให้ได้เพราะตอนนั้นที่เรามา
ดูเสบียงดูของเลยนี้กล้องเกิ้ง ครั้งที่แล้วเรามาเราขึ้นไปสองชั้นครึ่ง
เราขึ้นไปแค่ชั้นสี่
สี่เออชั้นสี่ โอเคนะครับ
เราขึ้นไป เจอกัน
เจอกัน ก็เขาต้องซื้อตั๋ว
เยี่ยซื้อตั๋ว
คือยอมรับว่าที่นี่ค่อนข้างแพงนะค่าเข้ามันคนละร้อยเด็กตัวเล็กๆก็โดนไปห้าสิบบาท
ค่าเข้าแพง
จริงอยากให้ราคาถูกกว่านี้สักนิดนึง
เออเรียกร้องได้
อืม
บริการรถด้วย
ตรงนี้ก็จะมีเป็นนั่งรถขึ้นน้ำตกนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจก็เดินขึ้นได้ เดินทางนี้เลย อันนี้เป็นทางเดินขึ้นน้ำตก มีเวลาตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้านาที
เตือนโมงครึ่ง
อืม เราน่าจะขึ้นข้างบนกลับลงมาสักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะ
เออ
แล้วเข้าที่พักแล้วก็ไป The Village ต่อตอนเย็นนะครับผม
The Village Farm
โอเค
The Village Farm
ให้ดูทาง
โอ้ย
นี่ทางเดิน
ขาวอ่ะ
ทางเดินนี่นะครับ
แล้วพวกนั่นน่ะ
หืม
พวกรถอ่ะมันวิ่งทางไหนมันไม่ได้วิ่งทางนี้นี่
ไม่ได้วิ่งทางนี้วิ่งอีกทางนึง ทางเดินร่มรื่นมากเลยนะครับ หมดแรงแล้วค่ะ ผ่านไปชั้นสี่นะครับเนี่ย โอ้โห ดูเหงื่อบนหัวได้เลย
ลงเหงื่อที่หัวแล้ว
มาเดินป่าหรือมาเล่นน้ำตกไม่รู้นะครับเนี่ยตอนนี้ การที่ใส่แมสก็ยิ่งทำให้หายใจลำบากขึ้นนะครับ
เราห้ามเอาน้ำมาด้วยนะ
นี่ทางขึ้น
ก็โอเคห้ามเอาน้ำมา ดังนั้นเราต้องห้ามพูด
ลงพักแวะถ่ายรูปนะครับผม นี่เขาทำทางใหม่ได้ดีมากเลยครับ ปกติมันเป็นทางนี้นี่เขาทำเป็นทางให้เดินได้สะดวกขึ้นนะครับ มันจะกัดโดยรอบ นี่ครับ ดูแสงสวยมาก เอราวัณก็
สะดวกสบาย
นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาทำทางเป็นอย่างนี้หมดแล้ว สะดวกสบายขึ้นง่ายขึ้นเยอะ
ขึ้นง่ายขึ้นเยอะ
คนแต่ก็ยังเหนื่อยอยู่นะ แต่พูดถึงว่าผู้สูงอายุอะไรก็จะขึ้นง่ายขึ้นเพราะว่าเขาทำบันไดทำอะไรอย่างนี้หมดแล้ว ยังสวยเหมือนเดิม แต่มีบางจุดที่ปิดไม่ให้ลงเล่นเพราะน้ำมันแรงช่วงนี้นะครับ
ใครมาก็ มีค่าเข้าผู้ใหญ่คนละร้อยค่ารถคันละสามสิบบาทเด็กห้าสิบบาทแต่นักเรียนอะไรจะมีส่วนลดนะครับเพราะฉะนั้นก็ เตรียมบัตรนักเรียนบัตรนักศึกษามาด้วยเขาช่วยลดได้นะครับผม โอเค เจอกันข้างบนนี่ครับเนี่ยทางที่เราทำอาจจะเป็นอย่างนี้นี่แต่ทางเก่าที่เคยเดินมันจะอย่างนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวลดแสงให้ดู
เขาไม่ทำแล้วนะ
นี่ครับสวย เดินต่อมาที่เมื่อกี้บอกทางเรียบนะครับน่าจะเป็นแค่ ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าเพราะหลังจากชั้นห้าขึ้นไปชั้นหกแล้วทางก็จะ เป็นทางธรรมชาติแล้วเพราะว่าทางแคบ ก็ถ้าผู้ใหญ่มาก็แนะนำแค่ ชั้นสามชั้นสี่ กำลังโอเคเลยถ้าจะเที่ยวอะไรเงี้ยครับชั้นสามชั้นสี่สวยอยู่หรือเล่นที่ชั้นสองก็ได้ แต่ถ้าวัยรุ่นอะไรหน่อยอยากจะขึ้นมาข้างบนสุดก็ เดินขึ้นมาได้ ตอนนี้ผมใช้เวลาเดินมาประมาณหนึ่งชั่วโมง จากสิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้ก็เที่ยงครึ่ง อยู่ที่ชั้นหก นะครับ โอเค ให้ขึ้น นี่ทางขึ้นต่อไปเป็นอย่างนี้ละ เป็นอย่างนี้แล้วครับ เราถึงทางขึ้นชั้นเจ็ดแล้ว แอน สวยครับเดี๋ยวให้ก่อน เป็นเชิงน้ำตกอันนี้ก็เขียนว่าทางขึ้นชั้นเจ็ด มีบันไดขึ้นให้นะครับผมแต่ว่าระหว่างทางก็จะมีทางธรรมชาติเยอะอยู่เหมือนกันในตั้งแต่ชั้นห้าขึ้นมา ขอเดินก่อนนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นชั้นหกถึงชั้นเจ็ดเขาก็ทำเป็น สะพานเรียบร้อยแล้ว จะเดินขึ้นง่ายขึ้นครับอย่างเงี้ย แต่ก่อนมันจะเป็น ทางนี้นี่ทางเก่า ข้างๆเนี่ยทางเก่า อันนี้ทางทำใหม่หมดเลย แต่ระหว่างทางก็ขรุขระอยู่ จะถึงแล้วจะถึงชั้นเจ็ดแล้ว ถึงแล้วนะครับ ถึงชั้นบนเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ดูก่อน นี่เป็นวิวชั้นบนนะครับ ตอนนี้คุณแอนก็เดินลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินตามลงไปคุณแอนอยู่ตรงนู้น โอเคครับชั้นไหนสวยสุดสำหรับใจผมก็คงเป็นชั้นนี้แหละครับน้ำตกเอราวัณชั้นสาม เขาเรียกว่าผาน้ำตก ถึงห้องพักแล้วนะครับผมที่สบายเลยนะ
สบายแอดการ
สบายแอดกลานะครับ
ดีนะดีนะ
เบอร์ห้องสองศูนย์เก้า
ใกล้มาก มีบุฟเฟ่อาหารเป็นบุฟเฟ่มีสระว่ายน้ำ
นี่ห้องนอนนะครับ
เย้
นี่เป็นเตียงใหญ่แล้วก็ จะเป็นวิว นะครับ อ๋อเขาจะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นสวน
เฮ้ย
อ่าเป็นสวนสวนสวนนะดีอยู่ตรงนี้ก็จะไกลผู้คนหน่อย นะครับนี่ ห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับราคาเก้าร้อยบาทนะครับเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ทำให้เราได้อะไรนะได้ส่วนอีกเงินอีกเท่าไหร่สี่ร้อยหรือหกร้อย เอาไว้ทาน โอเคครับเดี๋ยวพักก่อนแล้วตอนเย็นเจอกันที่ฟาร์มฟาร์มร้านเรานะครับผมชื่อร้านอะไรนะ
The Village Farm to Cafe
หรอ โอเคนะครับ นี่ว่าเขาก็จะมีดนตรีสดแบบนี้ด้วยแล้วก็ นี่วิวโดยรอบ นี่ มีภูเขามีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเคเลย เดี๋ยวมาดูของกินนะครับว่าได้อะไรนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาจากกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานไป Farmer Farm มานะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะครับขายของนะครับสภาพ ยังไม่ตื่นเลยครับ กลับมาขายของต่อนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆในร้านนี่เมนูเมนู นี่บรรยากาศโดยรอบในร้านนะครับผม นี่ อ่านี่พ่อแม่ครัวนะครับแม่ครัวเฮ้ๆหน่อย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพาไปเที่ยวไหนก็ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ที่ช่องครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับ